จวนตระกูลสู่
ท่านพ่อ ท่านแม่ ข้ากลับมาแล้ว
เฟยเอ๋อ
เฟยเอ๋อ
ท่าน
เฟย
เฟย
แม่
เอ๋อ
เอ๋อ
เฟยเอ๋อของข้ากลับมาแล้วเจ้าลูกคนนี้ก็จริงๆเลยทำไมไม่ส่งจดหมายมาบอกก่อนผอมลงใช่หรือไม่
ไม่สักหน่อย
น้อย คุยกับพ่อเจ้าอยู่เลยเจ้าอยู่ข้างนอกคนเดียวดูแลตัวเองไม่ดีแน่ๆเขายังไม่ยอมเชื่อ เอ๊ะซานเอ๋อล่ะ ทำไมไม่กลับมากับเจ้าล่ะ
ท่านพี่นาง อยู่ที่เมืองห้วนเย่ยุ่งมาก
ก็จริง ซานเอ๋อส่งจดหมายมาว่าเป็นหัวหน้านักสังคีตหัวหน้าหอสังคีตนิมิตไม่ได้เป็นกันง่ายๆซานเอ๋อเองก็ชอบเอาชนะ
หูหยินลูกเพิ่งกลับมาแถมพาสหายมาด้วยเจ้าก็พูดไม่หยุดไม่ดูเลยว่าพวกเด็กๆหิวหรือเปล่า
เฮ้ยข้าก็ดีใจมากเกินไปลืมไปเสียได้ชงสีชงชาในห้องครัวเต็มอาหาร
อ๋อเร็วหน่อยนะ
หยินในท่านมารีบเข้ามานั่งก่อน
รบกวนท่านลุงท่านป้าแล้ว
รบกวนอะไรต่อไปก็เห็นที่นี่เป็นบ้านนะ
เฟยเอ๋อนี่
อ๋อ ท่านนี้คือหวงอิง ส่วนท่านนี้คือ
ท่านลุงท่านป้าข้าคือจิ้นซางอุย จิ้นซางอุยคือคนที่
ฮะ
จิ้นซางอุ๋ยหรือจิ้นซางอุ๋ยปรมาจารย์แห่งตงเซิ่งใช่ไหม สวรรค์ป้าเคยซื้อทำนองเพลงที่เจ้าลงชื่อด้วยนะคิดไม่ถึงว่าเจ้า
จิ้นซางอุยจริงๆหรือ
ใช่แล้ว
กับเฟยเอ๋อเป็นสหายกันเป็นวาสนาที่บรรพบุรุษสร้างมา
ชมเกินไปแล้ว
ท่านแม่ ท่านดูไม่ออกจริงๆหรือเขาเป็นเจ้าอ้วนน้อยที่รอกินข้าวอยู่ที่บ้านเราเมื่อก่อนไงล่ะ
เจ้าหมายถึง
เสี่ยวซางอุ๋ยไง
เสียวอุ๋ยหรือ
อืม
พอจะพูดแบบนี้หน้าตาก็คล้ายกันจริงๆสวรรค์ เด็กน้อยทำไมผอมจนหน้าเปลี่ยนล่ะอีกเดี๋ยวจะต้องกินเยอะๆนะตอนเด็กๆมื้อหนึ่งเจ้ากินซาลาเปาได้2เข่งเชียว
ท่านจำได้ด้วยหรือ
<laughs> จำได้แน่นอนมาเร็วๆ
ขอรับ
รีบเข้ามา
เอามาเอาเชิญ
<laughs> เข้ามานั่งสิ
รีบให้สหายเจ้าเข้าไปฮะ
มีแม่นี่ดีจัง
พูดอะไรนะต่อไปถือว่าที่นี่เป็นบ้านเจ้าไป
อืม
<laughs>
เสี่ยวชี เสี่ยวชี
เออ มีอะไรขอรับ
มีจดหมายจากหวินเหยามาหรือยัง
ยังขอรับ คำนวณแล้วเร็วที่สุดน่าจะเป็นพรุ่งนี้ แต่ข้าน้อยจะคอยสังเกต ประมุขน้อย ซูรั่วเฟยไปมา3 วันแล้ว ท่านก็ไม่ได้นอนมา3 วันแล้ว เป็นเช่นนี้ร่างกายจะทนไหวได้อย่างไร ท่านฟังข้าน้อยสักคำ พักผ่อนให้เต็มที่ ประมุขน้อย หากท่านเหนื่อยจนไม่สบายไป ซูรั่วเฟยก็จะเป็นห่วง ท่านไม่เห็นหรือ ครั้งก่อนตอนนางมาหาท่านท่าทางรีบร้อนกังวลมาก ข้าคิดว่านางก็แค่โมโหไปชั่วขณะ ในใจนางยังคิดถึงท่านอยู่
นี่เจ้า พูดจริงเหรอ
จริงสิ ดังนั้นท่านพักผ่อนเถอะ ท่านคงไม่อยากให้ครั้งหน้าตอนเจอซูรั่วเฟย และสภาพซีดเซียวเช่นนี้
ครั้งหน้าเหรอ ยังจะได้พบกันอีกไหม
แน่นอนขอรับ
ได้ ข้าจะพักผ่อน อ๋อจริงสิ หากว่ามีจดหมายจากหวินเหยา
จะนำมาให้ท่านทันที
ไปเถอะ พวกเราจะเจอกันอีก เซียวชี เลือกองครักษ์ลับเก่งๆ10 คนตามข้าไป
ข้าน้อยน้อมรับคำสั่ง แล้วทางท่านประมุขล่ะขอรับ
เหลวไหลสิ้นดี เจ้าเป็นถึงประมุขน้อยแต่จะตามไปหาคนร้ายไปถึงหวินเหยา อย่าแม้แต่จะคิด
ท่านพ่อโปรดระงับโทสะ เรื่องการวางเพลิงของหอสังคีตนิมิตข้ามีเบาะแสแล้ว แม้ยังหาหลักฐานไม่เจอแต่ลูกมั่นใจว่าไม่ใช่ฝีมือซูรั่วเฟยแน่นอน เป็นเพราะความลังเลชั่วขณะของข้านางจากไปอย่างไม่เป็นธรรมมาตอนนี้ข้าจำเป็นต้องล้างมลทินให้กับนาง
พอแล้ว เจ้าเป็นถึงประมุขน้อย ควรรู้ฐานะตัวเองให้ดี ทุกคำพูดและการกระทำจะทำตามอำเภอใจไม่ได้รวมถึงคู่ครองล้วนต้องเหมาะสมกับฐานะถึงจะให้ราษฎรยอมรับได้ เจ้าอย่าลืมนะ เจ้ายังมีสัญญามั่นหมายที่พ่อกำหนดให้อยู่
ประมุขยืนกรานประทานสมรสให้ประมุขยืนกรานจะให้ข้าไป ดังนั้นท่านจึงไม่มีทางเลือกอื่น
ท่านพ่อ อย่างที่ท่านพูด ในเมื่อข้ามีฐานะเป็นประมุขน้อยคนที่แต่งงาน ก็ควรจะมีฐานะที่สอดคล้องกัน แล้วถ้าหากลูก ไม่เป็นประมุขน้อยแล้วล่ะ
เจ้าว่าอะไรนะ
ท่านพ่อ ครั้งนี้ข้าต้องไปอวินเหยาให้ได้ หากต้องการให้ข้าแต่งงานกับคนอื่น เช่นนั้นก็ปลดข้าจากตำแหน่งประมุขน้อย ข้ายินดีเป็นคนธรรมดาเป็นสามีภรรยาธรรมดาธรรมดากับคนรักใช้ชีวิตในป่าเขา
เจ้า มู่เอ๋อ เจ้ากลับมาเดี๋ยวนี้นะ มู่เอ๋อ นี่
ที่ไหนกันล่ะ
เป็นอย่างไร ไม่มีเห็นไหม
นั่นสิไม่มีใครอยาก
ถ้าอยากเข้าร่วมหอสังคีตแสงขจี
อะไรกันอยากออกหน้าจนบ้าไปแล้วหรือไง
ประมุขน้อย
ประมุขน้อย
เขาคือใครอ่ะประมุขน้อยนี่
ประมุข
น้อยอย่างไร
ประมุขน้อย
เขามาได้อย่างไร
ประมุขน้อย
มาทำไมอ่ะ
ท่านมาได้อย่างไร
จะมาทำอะไรที่นี่ข้าจะบอกให้นะที่นี่ไม่ต้อนรับเจ้า
ประมุขน้อยมาเยือนไม่ทราบว่ามีธุระอันใด
ข้ามาสมัครเข้าร่วม
สมัครหรือ
ประมุขน้อยต้องการสมัครเหรอ
หอสังคีตแสงขจีไม่มีที่สำหรับคนสูงศักดิ์อย่างท่าน เชิญท่านกลับไปเถอะ
ในประกาศนี้ไม่มีข้อจำกัดใดๆ ทำไมข้าจะสมัครไม่ได้
ประมุขน้อยมาหอสังคีตทั้งยังพาองครักษ์มาด้วย ข้าเป็นคนธรรมดาไม่กล้าล่วงเกิน เชิญท่านกลับไปเถอะ
เซียวชี ตั้งแต่วันนี้ไป เจ้าดูแลความปลอดภัยรอบๆ เรื่องภายในหอสังคีตแสงขจีเจ้าไม่ต้องยุ่ง
แต่ประมุขน้อยเรื่องนี้
ท่านยืนกรานจะก่อกวนหรือ
ข้ามาเพื่อยืนกราน จะอยู่ต่อ
ได้ ท่านอยากอยู่ต่อก็ได้ แต่ว่าตำแหน่งนักสังคีตของหอเราเต็มหมดแล้ว ตอนนี้ขาดแค่คนดูแลพิน รับผิดชอบผ่าฟืนทำความสะอาด ยกชารินน้ำ ปลูกผักทำอาหาร ไม่ทราบว่าประมุขน้อยจะยอมลดตัวได้หรือไม่
ฮะนี่พูดอะไรกันน่ะ
ได้สิ ไม่มีปัญหา
อุ้ย ประมุขน้อย
ขอให้เจ้าของหออย่าเปลี่ยนใจก็แล้วกัน จากนี้ไป ข้าก็เป็นคนดูแลพินของเจ้าแล้ว
หอประมุขน้อยก็เข้าร่วมกับหอสังคีแสงขจีแล้ว ดูเหมือนว่าข่าวลือนี้จะเป็น